และนี่คือเรื่องราวของชายหญิงไทยคู่หนึ่ง
เดือนสิงหาคม สวยและหนุ่ม คู่ซี้นักเดินทาง ชวนกันมาเที่ยวญี่ปุ่น ตอนนี้พวกเขาอยู่กันที่โตเกียว
ญี่ปุ่นหน้าร้อนนี่ ร้อนเดือดเหมือนกันนะหนุ่ม
จริง แค่ยืนเฉยๆ เหงื่อก็ไหลพรากลับ
แถมมีเสียงแมลงอะไรก็ไม่รู้ร้องกันระงมอีก
คุณผู้ชมเคยได้ยินเสียงนี้กันไหมคะ ทราบไหมคะว่าคือเสียงของอะไร
เดี๋ยวเราลองตามหาเจ้าของเสียงกันดูค่ะ เอ๊ะแถวนี้จะมีไหมหนอ เจอแล้วอยู่นั่นเอง ตรงไหนเหรอคะเกาะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนั้นไง เห็นกันไหมคะ ลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
นี่ล่ะค่ะ เจ้าของเสียงร้องเซ็งแซ่ในหน้าร้อนของญี่ปุ่น ใช่แล้วค่ะ จักจั่นนั่นเอง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
セミ。
จักจั่นในญี่ปุ่นจะเริ่มส่งเสียงร้องแตกต่างกันออกไป แล้วแต่พันธุ์และถิ่นฐานที่อยู่ แต่โดยทั่วไปจะเริ่มร้องกันประมาณกลางเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงช่วงเดือนกันยายน รายการของเรานำเสียงร้องของจักจั่นบางประเภทมาให้ลองฟังกัน เราลองไปฟังพร้อมกับดูภาพของพวกเขากันค่ะ
アブラゼミ。
จักจั่นอาบุระเซมิ
つくつく法師。
จักจั่นซึคุซึคุโบชิ
ニーニーゼミ。
จักจั่นนีนีเซมิ
日暮らし。
จักจั่นฮิงุราชิ
ミンミンゼミ。
จักจั่นมินมินเซมิ
クマゼミ。
จักจั่นคุมะเซมิ
จักจั่นเป็นสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ทั้งใต้ดินและบนดิน ในระยะที่เป็นตัวอ่อน จักจั่นจะอาศัยอยู่ใต้ดิน ซึ่งยาวนานตั้งแต่ไม่กี่ปี ไปจนถึง 17 ปีสำหรับบางพันธุ์ ส่วนจักจั่นที่เราเห็นเกาะอยู่บนต้นไม้ คือจักจั่นที่โตเต็มวัยแล้ว ในอดีตเชื่อกันว่าเมื่อจักจั่นขึ้นมาอยู่บนดิน พวกมันจะมีอายุสั้นอยู่ได้เพียง1 สัปดาห์ แต่จากผลการวิจัยในระยะหลังทำให้ทราบว่าแท้จริงแล้วจักจั่นมีอายุยืนกว่านั้น คืออยู่บนดินได้นับสัปดาห์ จนกระทั่งนับเดือนเลยทีเดียว ภาพของจักจั่นที่เราเห็นเกาะอยู่บนต้นไม้เจนเจนตานั้น เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของวงจรชีวิตของพวกมันเท่านั้น และด้วยช่วงเวลาที่จักจั่นส่งเสียงร้อง ตรงกับฤดูร้อนของญี่ปุ่น จักจั่นจึงได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของฤดูร้อนญี่ปุ่นค่ะ
แม่ แต่ฟังไปฟังมาก็เพลินดีนะ
เนอะช่างชักจะติดใจซะแล้วสิ
ถ้าหายเหนื่อยแล้วเราไปต่อกันเถอะ
โอเค
หนทางยังอีกยาวไกล จะสิ้นสุดที่ใดไม่มีใครรู้ตราบเท่าที่มีลมหายใจอยู่ ฉันจะติดตามจนกว่าจะรู้ ว่าเสียงเหล่านั้นคืออะไรเที่ยวอยู่ญี่ปุ่นผ่านเสียง Sounds of Japan
ไปกันเถอะหนุ่ม
ขออีกแป๊บหนึ่งนะ